วนผสมนะครับของเป้าหมายในการดึงดูดนะทุกคนต้องมีนะครับใครมีเป้าหมายบ้างใครมีเป้าหมายบ้างตอนนี้ใครมีเป้าหมายอยู่ในตัวเองแล้วบ้างไม่ว่าจะเป็นเป้าในการทำงานเป้าในการเรียนต่อเป้าในด้านการเงินเป้าในความสัมพันธ์เป้าอะไรก็ตามที่คุณตั้งเอาไว้ นะครับคุณต้องมีความกลัวก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าทำไมถึงต้องมีนะครับ ความกลัว เราต้องแยกออกจากโลกภายนอกที่เขากำลังจะใส่ให้เรา แยกความกลัวเป็นสองฝั่ง เอากระดาษมาใบหนึ่งขีดตรงกลางเลย แล้วเขียนคำว่าความกลัวสองฝั่งฝั่งภายนอกกับฝั่งภายใน ฝั่งภายนอกก็ดูสิเขาให้เรากลัวอะไรบ้างกลัวตกงานกลัวจนกลัว โรคระบาดกลัว อะไรอีกอะสารพัดเลยโจรขโมย โลกภายในของเรา เราจะเติมความกลัวอะไรให้ตัวเอง กลัวไม่รู้ ที่ผมบอกเป้าหมายของคุณต้องมีความกลัวเพราะถ้าคุณไม่กลัวคุณจะตั้งเป้าหมายที่ต่ำกว่าตัวเอง เช่น ผมก็ บอกว่าปกติผมนอนตื่น 8 โมงเช้าผมบอกผมจะตื่น 7:50 ผมไม่กลัวเลยแล้วผมก็มั่นใจผมตื่นได้ เห็นไหมพอเรารู้สึกว่ามันทำได้อยู่แล้วมันได้เนี่ย มันง่ายไปอ่ะ แต่เป้าหมายที่มันใหญ่กว่าคุณ หรือเป้าหมายที่คุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับมัน เช่นผมบอกว่า ผมอยากมี นักเรียนที่ตื่นรู้ และมาอยู่ในทีมผม มาอยู่ในทีมผมหมายความว่าช่วยเหลือ ให้มาสอนเหมือนกันเนี่ยคือช่วยเผยแพร่เหมือนกันเนี่ย ผมมีความกลัวเล็กๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม ผมไม่รู้เลย ว่าผมจะเจอคนคนนั้นไหม หนึ่งนะสองไม่รู้อีกว่าเขาจะตั้งใจและมีความเด็ดเดี่ยวเท่ากับเราไหม จริงไหม และถ้าเป็นเป้าหมายของคุณเช่นอยากจะ ออกจากงานประจำล่ะ ความกลัวที่คุณมีเล็กๆก็คือ ที่โลกภายนอกฝังมาก็คือ แล้วจะเอาเงินที่ไหนกิน แล้วมันจะมั่นคงกว่างานประจำได้อย่างไร แล้วถ้าออกไปไม่มีงานไม่มีเงินล่ะ นี่โลกภายนอกแต่พอโลกภายในของคุณออกมา ฉันจะพัฒนาอะไรอีก นี่เพราะเราไม่รู้ไงเราต้องเจออะไร เรารู้แค่ว่าเราต้องเรียนรู้อะไร เพราะฉะนั้นพอเรามีเป้าหมายปุ๊บ เราต้องเช็คนะเป้าหมายเราเน่ะเป็นเป้าหมายที่เราจริงใจไหม บางคนเป้าหมายแกล้งไง หลอกตัวเอง เข้าใจไหมแล้วก็บอกปีนี้ฉันสำเร็จไม่ ผมพูดกับนักเรียนไปเมื่อคืนว่าความสำเร็จ นะครับมันคือวันต่อวันไม่ใช่ปีนี้หรือปีที่แล้ว วันนี้สิ่งที่คุณตั้งใจว่าคุณจะทำให้สำเร็จ ทำให้เสร็จหรือยัง ถ้าวันนี้ไม่สำเร็จก็ล้มเหลว ล้มเหลวทุกวัน หรือสำเร็จทุกวันมีแค่นั้น อย่าไปฟังนะครับอย่าไปคิดว่าความสำเร็จคือ1ปีจะมีนั่นจะมีนี่อายุ25อายุ30แล้วเราก็คิดว่าต้องทำอะไรเร่งรีบไปหมดเลยแต่จริงๆแล้ววันนี้ควรจะทำอะไร ตั้งใจว่าจะทำอะไรล่ะ อ๋อลาออกจากงานลาออกจากงานแล้วอยู่บ้านมี24ชั่วโมงตอนไปทำงาน8ชั่วโมงอ่ะทุ่มเทให้เขา8ชั่วโมง ถูกต้องไหม แล้วมาเป็นงานของตัวเองอยู่บ้านตรงนี้ ทุ่มเทกี่ชั่วโมงครับ เคยวางแผนไหม เคยกลัวไหม ถ้ามีความกลัวเล็กๆมันจะมีสองสิ่ง สองสิ่งที่จะสลายความกลัวได้คุณมีทางเลือกสองทางในเป้าหมายคุณนะ กลัวปุ๊บ เลิก ไม่ต้องทำกลับไปใน safe zone คือไม่ต้องกลัว แล้วนั่นแหละครับคุณจะอยู่ในความกลัวกับความกังวลไปตลอดชีวิต เพราะคุณไม่กล้าออกมาคุณก็กลัวไง เลิกทางที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง ทางเลือกที่สองคือ หาความรู้หรือเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่รู้ มันจะขจัดความกลัว แล้วก็คิดว่ามันคือการแข่งขันจริงๆแล้วเราไม่ใช่การแข่งขันนะครับมันคือการที่เราอยากจะทำอะไรอะเราอยากเติบโต ในแบบของเรา จริงไหม สาเหตุที่เราเมื่อตอนต้นไลฟ์ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีเป้าหมายว่าอยากได้อะไร อยากมีงานใหม่อยากมีความสัมพันธ์ใหม่อยากมีมือถือใหม่อยากมีรถใหม่อยากมีบ้านใหม่อยากมีนู่นนี่นั่นไม่ใช่เราโลภ อย่าเข้าใจผิด เราแค่อยากเติบโต เพราะตั้งแต่เล็กจนโตเราเติบโตมาตลอดพอเรามาถึงช่วงกลางคนอย่างเงี้ย เราก็รู้สึก อะไรคือการเติบโตของเรากันแน่ นั่นแหละครับที่ผมหาแล้วผมก็ค่อยๆเจอแล้วก็มาเผยมาบอกในเรื่องของกฎแรงดึงดูดว่าจริงๆแล้ว คุณจะดึงดูดอะไรไม่ได้ จนกว่าคุณจะเติบโต และเป้าหมายของคุณ กลับมาที่เป้าหมายละกลับมาที่เป้าหมายละเมื่อกี้พาออกไปลึกนิดนึง <laughs> พาออกไปลึกแต่ลึกเนี่ยคีย์สำคัญนั่นน่ะ <laughs> และเป้าหมายของคุณ และเป้าหมายของคุณ ถ้ามันมีความกลัวอย่างเช่นนักเรียนผมอ่ะพี่โบ อยู่นอร์เวย์ จะไม่ทำงานประจำ จะออกมาทำธุรกิจเอง คุณว่าเขากลัวไหม กลัว คุณว่าคนอื่นกลัวไหม กลัว แต่วันที่เขาทำสำเร็จ คนอื่นจะบอกว่า ว้าว เก่งจัง ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะบอกว่า เธอก็ทำได้นะ เธอเองก็เป็นแบบฉันได้นะ ถ้าเธอไม่กลัว เข้าใจไหม ขจัดความกลัวด้วยการเดินเข้าไปหามัน เรียนรู้มัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มรู้สึกกลัว มันมีสองทางเลือกครับ กลับไปอยู่ในที่ที่ไม่กลัว กับเดินเข้าไปหามัน แล้วถ้าคุณกลัว สิ่งที่คุณกลัวนะ เช่น ไม่เอาแบบกลัวไวรัส กลัวคนมาฆ่าเรา ไม่ต้องเดินไปให้เขามาฆ่าเรานะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันอยู่ข้างใน ความกลัวมันอยู่ข้างในเรา นะครับ ก็จัดการมันซะ นี่คือส่วนผสมนะครับ ความกลัวต่อเป้าหมายนะครับ ถ้าเป้าหมายคุณไม่กลัว แสดงว่าคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ แต่ถ้าคุณเริ่มกลัวในเป้าหมายตัวเองนะครับ แสดงว่าคุณกำลังจริงใจแล้ว เพราะเมื่อคุณเติบโต นึกถึงวันที่เราเป็นเด็ก ตอนเราอยู่อนุบาล ตอนเราอยู่อนุบาลแล้วเรากำลังจะขึ้นป.1 สาเหตุที่เรามีความกังวลกับความกลัวเล็กๆที่โรงเรียน ว่ามันโรงเรียนมันน่ากลัว โรงเรียนมันอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมันคือการเรียนรู้เติบโต พอเราชินปุ๊บมันก็ทำไปเรื่อยๆ ก็เรียนไปเรื่อยๆ เวลาคุณไปที่ทำงานใหม่ก็มีความกังวลนิดๆเหมือนกัน ว่าจะเจอคนแบบไหนรูปแบบไหน ไม่ว่าคุณจะทำงานแบบไหน เป้าหมายแบบไหน อยากได้อะไร คุณต้องอยู่ในความกลัวกับกังวลนี้อยู่แล้ว แต่แน่นอนครับ ถ้าคุณครอบครองเป้าหมายของตัวเองได้ คุณก็จะใช้ประโยชน์จากความกลัวตรงนี้แหละ เปลี่ยนมันให้เป็นความรู้เพิ่มขึ้น เติบโตมากขึ้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายของเราจะเป็นเพียงแค่ความอยากประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ประสบอะไรล่ะ ยังไม่รู้เลยใช่ไหม เพราะมันไม่ชัดเจนไง เพราะฉะนั้นถามตัวเองก่อนซิว่าวันนี้เป้าของเราเนี่ย เช่น อยากมีบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย กลัวไหม กลัวยัง ถ้ากลัวก็จัดการมัน เดินไปหาความรู้เพิ่ม เดินไปหาอะไรเพิ่ม ถ้ายังไม่กลัวแสดงว่าบ้านหลังนี้มันยังไม่ทำให้คุณรู้สึกกลัวพอ มันยังไม่ทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้นมากพอ มันยังไม่ทำให้คุณรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองมากพอ